กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเจวิวเบรเกอร์หรือ DBK Channel ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Freddy 4 กันนะฮะ ก็เกมใหม่นะฮะที่ของ Channel ผมเองเราก็จะมาเป็นเกม stream นะฮะจะเริ่มเป็นแคมเปญ stream ในการ cast นะครับผม 5 วันก่อนงานปาร์ตี้นะ พี่หมี แปลไม่ออกช่างมันครับ ใช้ปุ่ม WSD ในการเดินนะ นี่คือเพื่อนของฉัน มอง เปิดประตู อ้าวร้องไห้ โอเคฮะแปลไม่ออกช่างมันเนาะ ก็มาเริ่มคืนหนึ่งกันเลยฮะมาดูนะว่าจะเล่นสุดๆแบบ ที่ผ่านได้จะถึงคืนไหนนะเอาเป็นว่าคืนละ part แล้วกันเนาะ คืนแรกก่อนแล้วกัน โหลดนานจุง ผมลอง sample เล่นไปแล้วรอบนึงนะ ก็จบแค่คืนเดียวแล้วก็พอก่อนนะ ยังไม่มีอะไร จะเอพี่หมี เดี๋ยวกดลืมปุ่มแป๊บ control โอเคจำได้แล้ว control เปิดไฟนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค จำปุ่มได้แล้ว ปุ่มหลักจะมี control กับ shift นะครับ ตอนนี้ก็ยังเที่ยงคืนอยู่นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ดีฮะไม่งั้น ได้เดี๋ยวหัวใจวายตายได้แน่นอนตายแน่นอน พี่หมียังอยู่ดี ตายพี่เป็ดอย่าเพิ่งมานะฟ็อกซี่ด้วยอย่าเพิ่งมานะฟ็อกซี่ไปดูฟ็อกซี่หน่อยดีกว่า ฮัลโหลฟ็อกซี่อยู่บอก มีแลกด้วย ข้างหลังนี่ยังไง พี่หมียังไม่มาตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอย่ามาด้วย แค่คืนแรกอย่าเพิ่งเล่นกันเลยไม่ดี จะเอ๋ เฮ้ยเดี๋ยวจะเอ๋ยังไม่มา ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งเอง พูดใหม่ ตีหนึ่งเอง ไม่รู้เสียงเบาไปหรือเปล่าเนี่ย เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ ยังไม่มีใครโผล่มาเลย ดีมาก ไม่ใช่พอตีสามหรือตีสองปุ๊บมาเป็นขบวนแล้วนะ ตีสองแล้ว วิ่งไปมาอยู่ในห้อง มึนหัวปะ <laughs> คนดูมึนหัวปะ แล้วก็ส่องๆดูแล้วเอาดีกว่าแล้วกัน เจอว่าเดินบ่อย เออบ้างดีกว่าวะระแวง มันระแวงอ่ะ ใช้เสียงดังก็ไม่ได้โผล่มาทีแบบเดี๋ยว <laughs> ช็อกตายเลยวันนี้ นี่เปิดเสียงดังพอสมควรแล้วเนี่ย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตีสองแล้วจะรอถึง6 โมงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คืนแรกน่าจะผ่านอยู่นะ ภาคแรกนี้ กากมากบอกเลย ภาคนี้เสริมความยากขึ้นไปเยอะ นะ ชึบจะเอ๋ไม่มีอะไร ตีสามแล้วเหรอ ตอนเล่นรอบ sample นะพี่หมีโผล่มาตอนตีสาม ใช่ไหมยังไม่โผล่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะ มีใครโผล่มา ในตู้เสื้อผ้าฟ็อกซี่เอ๋ยไม่มา มันทำมานี่ รู้เรื่องเลย บอกว่าผมไม่มาดักหน้าประตูนะ แห่ใส่ทีนี้ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย ตีสามก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จะถึง6 โมงหรือไม่ หันไปวู้พี่หมียังอยู่ดี ยังเสียงเงียบๆอยู่ดีอะ เกมนี้ต้องใช้เสียงฟังเสียงเอาซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบอะไร
ไหมลูกนอนนี่ไม่ได้มีที่นอนแล้วเนี่ยกว้างจะเอาไหม นะ
มีเสียงแทรกครับขอพานออกไปนิดนึงนะ
แอร์ก็เปิดได้จะเอาไหม
เนาะ
หรือจะนอนบน นอนบน ไปชอบไม่
ตอนนี้ตีสี่แล้วนะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ รู้สึกจะดีกว่ารอบ sample มาก ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้นะไม่ชอบพี่หมียังไม่โผล่มาเฮียอยู่ เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มอ๋อ โอ้แค่คืนแรกก็ไปแล้ว โอ้ยไม่อยากเล่นใหม่แล้วอ่ะคือกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้แต่โดนเต็มๆหน้าเมื่อกี้กำลังเพลินๆเลยเต็มๆหน้าเลย โอ้ย เอาไงดีล่ะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องรอบแก้ตัวแล้วแหละจังหวะนี้ เริ่มใหม่เอาเริ่มใหม่ อะไรวะ ขนาดฟังเสียงเรานิดนึงนะ ฟังเสียงยากจุง ตกใจเบย มาเอาใหม่ เที่ยงคืนใหม่ โอ้แค่คืนแรกก็แบบ คืนแรกนะเนี่ยโอ้ยเต็มเต็มหน้าเลยพี่เป็ด พี่เป็ดครับตอนนี้อย่าเอาใหม่นะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ นี่ก็มาอยู่หน้าประตูอีกแล้ว เดี๋ยวดูเรื่องเลย รอบแก้มือนี้ขอให้ผ่านเถอะไม่อยากโดนอีกแล้วอะเมื่อกี้ เต็มเต็มหน้าเลยพี่เป็ด นะพี่หมียังไม่แสดงผลนะ เดี๋ยวเล่นคืนนี้ผ่านก่อนแล้วกันเดี๋ยวคืนสองค่อยเร่งเสียงนะคลิปหน้าค่อยเร่งเสียงหน่อยแล้วกันจะได้ฟังเสียงได้ยินหน่อย ยังไม่มีใครมา ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งเอง อีกตั้ง4 ชั่วโมงเอ้ย5 ชั่วโมง ถึงจะหลุดพ้น มีใครมาไหมฮัลโหลยังไม่มี มาตอนตีสี่ตีห้าเลยนะ พี่เป็ด ไหนฮัลโหลฟ็อกซี่บ้างดิ ฮัลโหลซี่เอาแหลกแหลก อ้าวค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมาแล้วแหลกแหลกแหลกเยอะรุนแรง ฮัลโหลพี่หมียังตีหนึ่งตีหนึ่งเนี่ยมันยังไม่แสดงผลมากมั้ง แต่อย่ามาตอนนี้เลย ตีสองแล้วตีสองแล้ว อีก3 ชั่วโมงนั้น เฮ้ย4 ชั่วโมงเราก็จะรอด คืนแรก เราอยู่ตรงนี้นิ่งๆบ้างดีกว่า มึนหัว จ้าเอ๋พี่หมี อย่ามารวมตัวเป็นตุ๊กตาผีด้านหลังนะอย่านะ เนี่ยยังไม่มา ใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ยตกใจนึกว่าจะมา แหม่ เมื่อกี้ทำระแวงเลยจังหวะนี้ เมื่อไหร่จะตี 3เนาะเวลาเดินช้าจุง ตี 3นะครับ ยังไม่มีใครโผล่มานะ แต่พอตี 4ตี 5ปุ๊บมันจะเริ่มแล้ว เหมือนตาเมื่อกี้เลย ยัง เฮ้ยตี 3ผ่านไปตี 4ไปได้ไหม คือมัน จะได้จบสักที เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไร อุ้ยมันมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ เฮ้ยพี่หมีใจเย็นนะใจเย็นนะพี่หมี อุ้ยฝั่งนี้มันไม่มาวะฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น เฮ้ยเสียงอะไรเสียงหายใจจำได้ได้ยินเสียง ไปแล้วไปแล้วแฮะเกือบไปแล้วพี่หมีพี่หมีดูพี่หมีหน่อยพี่หมีหวัดดีโอ้โหมันมาแล้วหนึ่งตัวอุ้ยตี 4แล้ว ฝั่งเนี้ย เดี๋ยวฝั่งนี้ไม่อยู่ว่ะ ฮัลโหลฝั่งนี้ ยุย เฮ้ยฮัลโหลพี่หมียังไม่มาเฮ้ยตี 5สักทีขี้เกียจฟังเสียงแล้ว โอ้ ต้องรอดให้ได้อะถ้าเกิดไม่รอดอีกก็พอแล้วนะขี้เกียจเล่น คือ โอเค เฮ้ยไปแล้วไปรับอย่าได้มานะ ฮัลโหลฟ็อกซี่นี่ฟ็อกซี่ฮัลโหล ยังไม่มี ฝั่งเนี้ย แหมไม่มา ดูพี่หมีเป็นระยะระยะ ไม่ชอบ อุ้ยโอ้โหพี่เป็ดพี่เป็ดอีกแล้วเหรอ พี่เป็ดจะมาแห่อีกแล้ว อุ้ยพี่เป็ดต้องอยู่ฝั่งขวาแน่เลยอะข้างหลังไม่มีใครตี 5ด้วย คนหน่อยนะ พี่เป็ดไปไหนแล้ววะ แต่ก็ดีแล้วอย่ามานะ ตี 5แล้วจะจบแล้ว พี่เป็ดใจเย็นนะพี่เป็ด อุ้ยไปแล้ววะไปแล้ววะ อีกนิดเดียววะอีกนิดเดียววะ ไม่ใช่โดนวินาทีสุดท้ายนะ อุ้ยเสียววะ กลัวฟังเสียงหายใจพลาดเดี๋ยวเป็นเรื่องเลย เฮ้ยพี่หมี จ๊ะเอ๋ อีกนิดเดียวนิดเดียวจะจบแล้วตี 5กว่าแล้วเนี่ย เฮ้ยเสียงหายใจเหรอ ไม่ใช่วะระแวงเองมั้ง มาฝั่งนี้บ้าง เฮ้ย6 โมงแล้วโอ้ผ่านแล้วคืนแรกนะฮะ มีมินิเกมด้วยนะจำได้ เห็นหลายๆคนเขา cast เราก็เล่นบ้างมินิเกม4 วันก่อนเหลือ4 วันก่อนงานปาร์ตี้นะฮะ ก็ การเดินของ เจ้าตัวนี้นะฮะ ของเด็กคนหนึ่งนะ เดินไปทางซ้ายแล้วกัน
แล้วแต่นะจะกินหรือเปล่าละเค้กอะไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็กิน
ตอนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับ
แม่จะช่วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอื้อ ไม่อะทำลิปซิงไปงั้นแหละ <laughs> รู้ว่ามันต้องเกิดตรงนี้ขึ้นไง แต่คือในเกมมันคาดเดาไม่ได้ไง อันนี้คือมินิเกมนะฮะ
คุกกี้คุณกินกับชานมแล้วคุกกี้ ไปกินบอกคุกกี้
นี่คือมินิเกมนะฮะก็คือ มันจะเป็นตัว Balloon Boy นะฮะก็คือเวลาอ้าวไม่ใช่นี่มัน puppet นะฮะ อ๋อมันแต่ละ turn มันจะแต่ละ turn แต่ละตามันจะเปลี่ยนตัวนะฮะ ก็คือวิธีการเล่นก็คือปล่อยให้มันมืดก่อนนะแล้วตุ๊กตา ที่เราปล่อยว่ามันจะขยับฮะ แล้วเมื่อมันขยับฮะมันก็จะหายไปทีละซอกทีละซอกให้มันมาหยุดอยู่ตรงหน้าเราพอดีนะฮะ ต้องกะเวลาให้ถูกนะ ตอนนี้ puppet ไม่ยอมขยับเลยฮะ puppet ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้เอ้ย puppet มันไม่ใช่แล้ว พี่ตายเหรอพี่ตายปะ เฮ้ยคือมันจะขยับแล้วอ่ะอุ้ยขยับดีขยับดี คือต้องขยับภายในเวลากำหนดใช่ไหม สัก45วิเดี๋ยวผมจะเปิดไวอีกครั้งหนึ่ง46 45จ้าเอะนะมันจะขยับอีกแล้วอ่ะมันไม่ยอมขยับอ่ะมันขยับช้ามากอ่ะ ผมสัก28วิเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่แล้วกัน ไม่30พอ นั่นไงโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วจังหวะนี้ มันจะโผล่มาแล้ว ประมาณ10 19วิ ไม่20 20อ้าว โอ้กะจังหวะยากจุง ประมาณนี้แหละ ได้ใช่จริงๆด้วยผ่านแล้วนะฮะสำหรับมินิเกม คืน2ก็ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบนะคือที่จะกดไลค์และกดแชร์นะผม ส่วนเพจมีใต้ description นะเป็นลิงก์นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอกราบสวัสดีครับ หยุดอัดอีก เดี๋ยวปิดก่อนหยุดปิดอัดกัน <laughs> เอ้ยหยุดอัด